สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เรานำมาฝากกันนะคะ รีวิวตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวดินสอแบรนด์ Rotring นะคะ ก็เป็นตัวแบรนด์ Professional ของดินสอนะคะ Rotring ก็ทำออกมาค่อนข้างหลากหลายรุ่นนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพูดในส่วนของตัว Rotring 600 นะคะ ซึ่งปกติ Rotring 600 จะมีทั้ง body ที่เป็นสีโครมเงินแล้วก็สีดำนะคะ แล้วก็ขนาดของตัวไส้นะคะ ก็มีทั้ง 0.5 0.7 แล้วก็มี 2.0 ด้วยนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะสำหรับตอนนี้นะคะในคลิปนี้เราพูดกันเฉพาะตัว Rotring 600 body สีดำนะคะ แล้วก็เป็นขนาด 0.5 ซึ่งตัวขนาด 0.5 นะคะก็จะเป็นขนาดของตัวไส้นะคะ เวลาถ้าเกิดเราซื้อดินสอรุ่นนี้นะคะ เราเลือกซื้อไส้นะคะ เราจะเลือกที่ขนาด 0.5 ตัวนี้เลยนะคะ มันจะมีแล้วก็ขนาดความเข้มของไส้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น HB นะคะ F นะคะ H 2H 4H นะคะ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะคะ ใส่ความเข้มแบบไหนแล้วแต่ว่าเราไปใช้งานลักษณะแบบใดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแมนนวลไว้ใช้สำหรับการหมุนนะคะ บอกค่าความเข้มของตัวไส้นะคะได้เลยตรงนี้ สัญลักษณ์ของ Rotring นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นวงแหวนสีแดงด้านบนตรงนี้ เวลาเราเปิดมานะคะ จุกข้างบนก็จะมีตัวไส้ยางลบ แต่ตัวนี้จะไม่มีตัว ที่แหลมๆเอาไว้เสียบดินสอนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงแหนบนะคะ จะมีเขียนชื่อแบรนด์ของเขาเป็นตัว Rotring body ของรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวโลหะทั้งด้ามนะคะทำจากวัสดุอย่างดี ลักษณะของตัว Rotring ก็จะเป็นตัว ทรงที่มันเป็นตัวทรงหกเหลี่ยม ในส่วนของ จุดนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว เวลาที่เราทำเนี่ยเวลาที่เราจับตรงนี้นะคะ มันจะช่วยในส่วนของการลื่นนะคะ เพื่อที่เราให้เขียนจัดได้ระยะเวลายาวนานขึ้นนะคะ อย่างเช่นบางท่านเนี่ยที่เอาไว้ใช้ในงานเขียนแบบหรืออะไรเงี้ยต้องใช้ เวลาในการเขียนค่อนข้างนานเนี่ย ตรงนี้มันก็จะช่วยกระชับแล้วก็เขียนได้ถนัดมือนะคะ มากขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแกนโลหะนะคะ เวลาที่เรากดออกมาก็ไส้ออกตรงนี้ได้เลย นี้สำหรับบางท่านที่ต้องการจะไปทำเป็นของขวัญนนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มฟังก์ชันในส่วนของการเลเซอร์ลงไปได้ด้วยนะคะ เนื่องจากตรงนี้นะคะ ตัวด้ามเป็นโลหะทั้งด้ามนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลเซอร์ชื่อลงไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเป็น nickname นะคะ หรือว่าเป็นพวก congratulation นะคะ แล้วก็วันครบรอบนะคะ เทศกาลต่างๆ ก็สามารถเขียนได้มีข้อความในการเขียนได้ค่อนข้างยาวนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะตัวอย่างของการที่เราทำเลเซอร์ชื่อลงไปนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ตัว Rotring 600 นะคะ ขนาด 0.5 ก็ มีรายละเอียดในคลิปตามนี้เลยนะคะสำหรับใครมองหา Rotring รุ่นอื่นๆอยู่นะคะ สามารถกดดูย้อนหลังได้นะคะ ในช่อง YouTube Penbrandname นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ